มาครับพี่น้องดึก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 รับรถเข้าหนึ่งคันนี่วีโก้หน้าฟอร์จูนนี่พี่ชายขับรถ มาจากไหนพี่
มาจากระยองครับผม
มาจากระยอง
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะเด็ดขนาดไหนนะ โอ้โหโคตรสุดวีโก้หน้าฟอร์จูน นะงวด 7,000 ตลอดสัญญาโอ้โห เดี๋ยวพาตามไปดูตามไปดู โคตรสุดบอยก่อน มาจากระยอง ลูกค้าทักเข้ามาในเพจบอกว่า ขายเลยเสม นะเช็คมาหลายที่แล้วนะไม่จบ นะ เปิดไฟข้างในมีไหมเอาลงตัวนี้ก็ได้ นะลูกค้าเช็คมาหลายที่แล้วบอกว่าไม่จบเพราะว่า พ่อค้าให้ถูกนะก็ส่วนมากนะคันเขาจะขายรถซิ่งเขาก็ต้องขายให้สำหรับเต้นรถซิ่งครับพี่น้อง นะ <laughs> มันถึงจะได้ราคา <laughs> ลูกค้าก็อ๋อผมเข้าใจแล้วพี่ <laughs> นะไปเช็คมาเป็น10ที่เลยพอมาหาไอ้เสมปุ๊บไอ้เสมจบให้ครับ มาแล้ววีโก้หน้าฟอร์จูนแต่งเต็มงวดถูกๆป๊อดนะ นี่เจ้าของเขาเป็นเจ้าของร้านแม็กนะครับ นี่อย่างสวย เดี๋ยวดูมุมนู้นดีกว่า ยังสุดยังสุด โคตรลั่นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้สตาร์ทให้ดู ถอยเลย ลงตรงนั้นพอดีเลยพี่ โอ้โหหน้าฟอร์จูน มาจากระยอง <laughs> โอเค มาแล้วเขาเดินทางมาถึงแล้ว <laughs> มาจากระยอง วีโก้หน้าฟอร์จูนนะพี่น้องงวด 7,000 บาทตลอดสัญญา นี่มาเลยด้วยสไลด์ โอ้มันทำงานเองเลยเหรอพี่ อ๋อ <laughs> มันมีนี่ <laughs> มันมีปุ่ม <laughs> ไอ้เราก็โง่ตั้งนาน อุ้ยยังสวย โคตรสุดสุดไหมพี่ <laughs> พี่รปภว่าโคตรสุดเลยไอ้เสียมบอกว่าโคตรสุดเลย <laughs> เอาใครจะจองรีบนะวัยรุ่น โอ้โหแม็กเวลเขากวาง นี่แหละครับพี่น้องต้องรีบจบครับลูกค้า เช็คราคามาหลายที่แล้วที่อื่นไม่สู้ มาหาไอ้เสม มาเด้อขอให้รถสวย รับจบให้ บริการซื้อฮอดหน้าบ้านพร้อม นะบริการซื้อฮอดหน้าบ้านพร้อม พรุ่งนี้เดี๋ยว มื้อเดี๋ยวรีวิวแต่เช้า พระเจ้าผ่านคืนนี้บ่เนาะคืนนี้สิบ่จองกันก่อนเถอะบ่ <laughs> อ้ายข่อยเอาเลยอ้ายข่อยเอาเลย ย่านได้อ้ายข่อยเอาเลยข่อยเอาก้อนแล้วคันนี้แหละ โอ้ยสะเลอสะเดอสนัน สนันจะสนัน โอ้โหยาแม่เจ้า แม่เจ้า <laughs> สุดอีกแล้วแม่เจ้า โอ้ยเสียง โอ้โหโคตรสุด เอาพี่น้อง งวด 7,000 เท่านั้นตลอดสัญญา <laughs> โอ้โหดูเอา ดูเอาดูเอา ฝากระโปรงสักหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ FC ดูสักหน่อยนึง อัพ โอ้ย
ปาติโท
<laughs> ปฏิโท สุดไหมพี่
สุดสุดสุด ยอมใจเลย
<laughs> โอ้โห ยอมใจเลยมันพี่บอกว่ายอมใจเลยครับโอ้งวด 7,000 เท่านั้นตลอดสัญญาไป โอ้อย่างสวยเลยโหดมาก
เจ๋ว
โอ้โห
โอ้ยอมใจเลย
ยอมใจเลยมันสตาร์ทฟังแล้วหน่อยดิสตาร์ทติดไปเนาะ
จัดเต็งเลย
แบตมันเหมือนอ่อนๆ โอ้ <laughs> ไม่กล้าเหยียบเลยเสียง โคตรสุดโคตรสุด เอาพี่น้องเอา ดูกันชัดๆเบิ่งกันชัดๆมือเด้อมือเดี๋ยวจะปล่อย คลิปรีวิวคลิปเต็มให้เบิ่ง <laughs> เจ้าของเก่าบอกว่าโคตรแหงนะพี่ <laughs> โคตรแหงนะ โอ้โคตรสุด นี่พี่ชายก็มาจากระยอง เรียบร้อยนะพี่เดินทางปลอดภัยเด้อ <laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับผม ไปแล้วพี่เขาไปแล้ว มาใหม่ครับพี่น้องสุดๆกันไปเลย วีโก้แชมป์2014หน้าฟอร์จูเนอร์แต่งเต็มครับงวด 7,000 ตลอดสัญญา โอ้โหเป็นไง โคตรสวย โคตรสุด โคตรสวยโคตรสุด โอ้โหเปิดแคปได้ ยังไม่ได้ล้างอาจจะเลอะน้อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ เสียงหวานเจี๊ยบ โอ้โหควันขโมง หวานเจี๊ยบ เอาดูเลยครับ ฟรีดาวออกรถ0 บาทจ้ะ โอ้โห ยังสวย สนใจติดต่อเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมคลิปเต็มจ้ะ หากมาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห